อ่ะ สบายดีพี่น้องป้องปายสุภุชคนบัดนี้เฮามาเข้าสู่ช่วง EP 2เนาะ ซึ่งมื้อวานนี่ปู่ได้มาเล่าถึงตอนที่ปู่ไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วอยู่ทางจังหวัดสกลนคร ปู่ก็ได้กลับมาบ้านทุกวันพฤหัสบดี ปู่จะต้องขับรถไปรับเอาพระอาจารย์ที่อยู่วัดป่านนกลางแสงธรรมเนี่ย รถปู่ตะกี้รถฟอร์จูเนอร์ตอนนั้นแม่ครูก็ยังอยู่กรุงเทพอยู่ยังบ่ทันได้ลงมานะตอนนั้นก็ได้ยังอยู่กรุงเทพอยู่ยังบ่ทันได้ลงมา ปู่ก็ได้โทรบอกแม่ครูก็พาเขาเจ้าไปปู่ก็ไปเรียนศีลเรียนธรรมอยู่ทุกพรรษา นะก็เริ่มหูนะหูโมมา บัดนี้กลับมาบ้านก็ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองพี่น้องป้องไปก็มาหาเรื่อยๆนะพอมาหาแล้วสักพักหนึ่ง นะปู่ก็ประพฤติปฏิบัติธรรมฉันเจได้ทำฉันเจเหมือนพระเด้ ฉันเจให้ฉันคาบเดียวพร้อมตอนนั้นเอาเข่งคาดแน่อีหลี นะปู่จะออกไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกวันพฤหัสบดีเพื่อไปเรียนศีลเรียนธรรมวันปกติปู่จะนั่งอยู่บ้านนั่งภาวนาอยู่บ้านไม่ยุ่งเกี่ยวกับภรรยานะ เป็นเวลาอยู่ปีกว่าๆในการประพฤติปฏิบัติธรรมของปู่เฮือนมันเต็มบัดเนี่ยอยู่ถึงเฮือนมันเต็ม ก็เลยง่ายยับง่ายใส่สวยลงมาอยู่ตารางก็เฮ็ดกระต๊อบน้อยคือซุมื้อนี้ล่ะเฮ็ดกระต๊อบไว้เหมือนลั่นถ้ำปูซุมื้อนี้ล่ะ แต่ก็บังเอิญว่าเต็มอีกคือเก่าเต็มอีกคือเก่าโอ้ยก็เต็มอยู่หั่นก็เป็นหลายเดือนนี้บ่แม่นว่าคราวเดียวเด้เต็มอยู่หั่นในเกือบปีนึงพี่น้องป้องไปอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาหานะผู้ข้าเจ้าศรัทธาได้ยินชื่อเสียงเพิ่นก็มาหาปู่ก็ต้อนรับแขกนานั่งภาวนาของปู่อยู่หั่นจนวันหนึ่งอันนี้บัดนี้สิเบิ่งว่าเป็นหยังปู่จังค่อยได้มาเป็นปู่นาคอยู่ถึงสมัยนี้นะ ในวันหนึ่งขณะที่ปู่นั่งสวดมนต์ภาวนาอยู่ตรงนั้นน่ะ จิตของปู่มันลงไป ตกลงไปถึงนรกอเวจี บังเอิญว่าปู่ตกลงไปแล้วโอ้ยฮ้อนหลาย ปู่ก็เลยย่างเบิ่งเขาเจ้าก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วบังเอิญว่าไปเห็นพ่อเจ้าของบิดาของปู่เนี่ยนะ สมัยตะกี้อีพ่อเราเป็นเพชฌฆาตประจำหมู่บ้านเด้ คันมีงูมีงานทางไหนเพิ่นจะต้องได้ ขางัวขาควายเพื่อหยังเพื่อที่จะเอาพูดหัวหนังเนาะสมัยตะกี้เพิ่นว่า เอาพูดเพชฌฆาตเด้อเพิ่นก็บ่ได้เอาไปพื้นเพิ่นก็มาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมันเป็นวิบากกรรมของอีพ่อก็เลยเห็นเขาเอาหอกทางพ่ออยู่ หมุนคือจังกงธรรมจักรนี่ คือจังล้อเกียนเขาเนี่ยหมุนลึงขึงแล้วก็แทงโอ้ยแทงโอ้ยแทงก็อยู่ ปู่นาคก็เลยไปถามเขาจะว่าสิเฮ็ดจังใดค่อยๆสิให้ผู้ชายคนนี้นี่วิพ้นจากวิบากกรรมตรงนี้ ข้าเจ้าผู้อยู่หันก็เลยว่าเจ้าเป็นไผ ผู้ขาเป็นทายาทของผู้ชายที่ถูกแทงไว้อยู่หันคันเจ้าเป็นทายาทเพิ่นเป็นลูกเพิ่นอีหลี นับจากมื้อนี้เป็นต้นไปเจ้าจะต้องนุ่งขาวห่มขาวเป็นเวลา2 ปีเต็ม ไม่ขาดแม้กระทั่งวันเดียว ศีล5 ข้อก็ให้อยู่ครบ นั่นแหละคือเริ่มต้นมานะ ปู่ก็ออกจากตรงนั้นมาแล้วปุ๊บปู่ก็มานั่งจดวันที่ไว้เลยว่า วันที่เท่านั้นวันที่เท่านี้ที่ข้าพเจ้า เอ่ยปากว่าจะใส่ชุดขาวทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อไม่เว้นแม้แต่วันเดียวเป็นเวลา2 ปีเต็ม เป็นจุดเริ่มต้นของการใส่ชุดขาวของปู่มา จนพี่น้องพ้องไปว่าเอ้าบักอันนี้มันเป็นบ้า วันธรรมดามันก็ใส่ชุดขาวไปใส่มาใส่มันก็สุกับปู่นาคตอนนั้นแถหัวเลยเด้แถหัวหล่นเลยเด้ แถหัวหล่นเลยแต่ว่าบ่โกนแต่คิ้วเท่านั้น แถหัวหล่นจนเขาว่าเป็นผีบ้า ยายก็ลงมาแม่คู่ปู่ก็ลงมาจากกรุงเทพกับมานุ่งขาวห่มขาวประพฤติปฏิบัติธรรมนำกันตอนนั้นนะ ก็เริ่มเป็นคู่บุญคู่บารมีปฏิพฤติปฏิบัติธรรมนำกัน ผัวไปใส่ไปอยู่ในป่าช้าแล้วก็ไปอยู่น้ำขึ้นเขาขึ้นเหวแล้วก็ไปประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่น้ำ ในช่วงระยะเวลา2 ปี ที่ปู่ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่หั่น ก็มีคนมาหาอยู่ตลอดแต่ว่าปู่ก็บ่เคยถามหาบิดา ไปใส่มาใส่ปู่สีนุ่งขาวห่มขาวจนไทบ้านเขาว่าให้แต่สุดท้ายแล้วคนที่พูดให้ปู่ได้มากราบปู่เพิ่นหมดทุกคน พาลูกพาเต้ามาผูกแขนหลานน้อยให้ก็มาผูกแขนของเสียก็มาหาปู่นาคนะดวงบ่ดีหยังก็มาหาปู่นาคก็บังเอิญว่าเหมือนพ่อท่านเก่งมากนะในช่วงระยะนั้นเวลาหนึ่งนั้น ก็มีคนมาหา มีคนมาหาไม่ขาดขยะคนเป็นบ้าเป็นบอเพราะสำแนสนึงพอเพิ่นปัวพอเพิ่นรักษาจนช่วงจนเศร้าเพิ่นเก่งคักแน่อีหลีปู่นาคเนี่ย คำว่าปู่นาคเนี่ยได้มาเพิ่นบอกว่าเอิ้นกูเอิ้นว่าปู่นาค บ่ต้องไปเอิ้นกูอันอื่น บ่ต้องไปว่าปู่หันปู่นั่นปู่นี่ คันผู้ใดรู้จักมันบ่อยากเป็นนาคน้อยๆมันอยากเป็นได้นาคใหญ่เด้อยากเป็นปู่ศรีสุโธ อยากเป็นปู่สัตนคราชอนัตตนาคราชผู้ชงนาคราชพุ่นแต่นี่มึงเอิ้นกูว่าปู่นาคฉันนี่ก็พอปู่ก็บ่ถามเพิ่นอีกเทื่อเดียว ไม่ถามท่านสักครั้งหนึ่งว่าท่านคือใคร นะไม่ถามท่านสักคำหนึ่งว่าท่านคือใคร ปู่กับประพฤติปฏิบัติธรรมแนะนำคำว่าปู่นาคปู่นาคปู่นาคมาโดยตลอด นะโดยที่บ่ถามเพิ่น ในช่วงระยะเวลา2 ปีที่ปู่ประพฤติปฏิบัติธรรมรอเวลาที่จะเบิดกรรมเบิดเวรของบิดาของปู่อยู่นั่น ปู่ก็ได้นั่งสวดมนต์ภาวนานะอุทิศส่วนกุศลให้พ่อไม่ขาดสักระยะไม่ขาดสักเวลาจนเป็นเวลา2 ปี ปู่เห็นแล้วว่ามัน เวลา2 ปีแล้วบ่แม่นว่าปู่สิถามเลยเด้ ปู่ยื่นระยะออกไปอีกเดือนนึง ก็เลยว่าบ้า สมมาพาควรแล้วที่เฮาสิต้องสามเพิ่นว่า บิดาของข้าพเจ้าเนี่ยนายสวิงประพฤติเนี่ย หมดกรรมหมดเวรหรือยัง เมื่อนั้นก็เป็นวันพระเพราะว่าปู่จะชอบทำแต่วันพระ ก็แต่งขันหาเขาแล้วก็ขออนุญาตถาม ก็บังเอิญว่าไปนั่งสมาธิปุ๊บก็จิตมันลงไปพาไปตกอยู่ในห้วงเหว นะเป็นภูเขาหน่วยบักไง ว่ามันลูกน้อยๆนะไม่ใช่ลูกน้อยๆคนอยู่ในหันมีแต่ผู้ชายล้วนๆทำงานหนักมาก ขุดหิน ไงหินเหมือนเขาเจ้าสิไปสางอย่างเนี่ยขุดหินอันบักไงท่อบักไงเนี่ยใส่ล้อยู่ซึ่งเป็นล้อยู่สมัยเก่าของเขานะเป็นล้อยู่สมัยเก่าโยนขึ้นไปเห็นไปบิดาผู้ข้าพเจ้าผู้ข้าก็เลยดีใจว่าผู้นาคก็เลยดีใจว่า อย่างน้อยๆพอกูเบิดกรรมเบิดเวรแล้วถึงได้ทำงานหนักแต่ก็ไม่ได้ถูกทรมานเหมือนเช่นเคย เหลียวเห็นลูกอยู่เด้เหลียวมาเบิ่งลูกอยู่แต่ว่า ไม่มีการทักทายเหลียวเบิ่งคือคนเบิ่งกันธรรมดาเนี่ยแต่ว่าปู่ก็ดีใจแล้วก็เลยว่าเรือไปอีกตีนข้างภูเขาอีกฝั่งด้านหนึ่ง มันจะมีตาผาขาว นั่งบำเพ็ญภาวนาเลยปู่ก็เลยย่างเข้าไปกราบเพิ่นก็เลยว่าพอ ลูกอยากอุทิศส่วนกุศลเนี่ยทำสังฆทานให้ผู้ชายคนนั้นที่คุณเห็นอย่างสิอานิสงส์สิถึงเพิ่นบ่ ปู่ก็เลยถามเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเจ้าเป็นไผเป็นลูกชายเพิ่นก็เลยวางสิเจ้าคือมีบุญหลายแท้จะได้มาเห็นหม่องเพิ่นอยู่เพิ่นเศร้าปู่ก็บ่ได้ว่าดอกจังซั่นที่บ่ได้ว่าย้อนเพิ่นล่ะผมจะค่อยได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมปู่ก็บ่ได้ว่าเพิ่นฟังมีแต่ว่าเจ้าเป็นลูกชายเพิ่นบ่แม่นได้เป็นลูกชายเพิ่นเด้อหันลูกชายเพิ่นถึงอยู่เด้อไปให้พระเฮ็ดให้เด้อแต่ว่าในการทำต้องให้พระที่มีศีล มีศีลอีหลีบ่แม่นพระกินข้าวสุกปลาตายอันนี้บ่แม่นคำปู่เอาเด้อเพิ่นเว้าให้ปู่ฟังเด้อ ปู่ก็ไปเล็งเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมยุทธ์ของปู่ ได้แก่พระอาจารย์ประเสริฐสิรินทโลผู้ที่ไปกับปู่ขอนแก่นนั่นแหละอาจารย์ที่เห็นหูจักกัน ตอนนั้นพอเพิ่นเข่งหลายเพิ่นเป็นพระธรรมยุทธ์เนาะ ปู่ก็เลยไปเฮ็ดหอสังฆทานให้ สังฆทานให้แล้วนับจากวันนั้นเป็นต้นมา ปู่บ่เคยถามหาพ่อปู่อีกจักเทื่อว่าเพิ่นเป็นจังไดไปอยู่ไสมาอยู่ไสนะจนเท่าทุกมื้อนี้ แต่ว่าสิ่งที่ปู่ดีใจในหัวใจปู่ว่า ปู่เชื่อเหลือเกินว่าการที่ปู่ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ในศีลห้าข้อศีลแปดมันบางครั้ง นะ พอผู้ขา ที่เคยได้รับวิบากกรรมอยู่ ท่านอาจจะไปเกิดแล้วก็ได้ หรือไม่งั้นก็ไปตกอยู่ในภพภูมิที่ดี ที่ดีกว่าหันนะปู่เชื่อเหลือเกินเพราะว่าขนาดเขาเอาหอกเอาดาบแทงอยู่เนี่ย ปู่ยังนั่งบำเพ็ญให้ภาวนาให้2 ปีเพิ่นยังหลุดอันนี้ปู่ทำมากี่ปีแล้ว นะส่วนมารดาปู่เชื่อเหลือเกินว่าเพิ่นบ่ได้ตกระกำลำบาก นะอีแม่ผู้เพิ่นเสียไปบาง3 ปีที่หลังเพราะว่าปู่นั่งยังไงเห็นเรายิ้มเปื่อยๆใส่เสื้อผ้าอยู่ในภพภูมิของท่านอยู่ นะซึ่งวันก่อนบาง 2-3 มื้อวันพระวันหนึ่งก็เห็นแม่ ใส่ชุดงามงามมาหาคือสิย่านลูกชายลูกสาวบ่ไปแก่เขาหามงส่งบ่ไปยายเขาเพราะมันเป็นบุญเขาประดับดินสิฮอด วันที่23เนี่ย นะก็เลยว่าแม่เอ้ย ลูกคงจักอยู่เด้อบ่ต้องเตือนลูกก็เฮ็ดอยู่แล้วนะลูกก็เฮ็ดอยู่แล้วตอนเราอยู่แล้วสิห่อเขาห่อปูห่อปลาห่อนั้นห่อนี่ไปหาพี่น้องปองปายดิมารดาผู้ขาหรือว่าแม่ผู้ขานั่นละก็เลยไม่ถามไม่ทำอะไรเลยนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาปู่กะประพฤติปฏิบัติธรรมมาเรื่อยๆจนมันเกิดเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่อยู่จังหวัดสกลนครนั่นแหละนะ ท่านฮ้องขึ้นมาว่า ปู่นาคเจ้าไปหาน้องสาวเจ้าสิ น้องสาวเจ้าอยู่บ้านสงเปือยน่ะ อากาศอำนวยน่ะยังรอเจ้าอยู่นะเขาชื่อว่านาคน้อย เนี่ย ปู่ก็กลับมาบ้านปู่ก็มานั่งคืนจะได้ว่า วิกูมีน้องอยู่บ่เป็นนาคเขาเจ้าก็สิมีพี่มีน้องมีหันมีนั่นมีนี่อยู่บ่ปู่ก็บ่เคยเสือจากเถื่อนะปู่ก็บ่เคยเสือจากเถื่อ จนฮอดมื้อนึงปฏิบัติฮ้อนหนหลาย ไม่อยากไปเห็นเฮือนน้องนะแต่ว่าพ่อเพิ่นก็บอกอยู่ว่า เจ้าน่ะได้ร่างหนุ่มแต่น้องสาวเจ้านั้นได้ร่างแก่ น้องสาวเจ้านั้นร่างแก่เมื่อนั้นปู่เดินทางไปหาก็เหมือนว่าเทวดานำทางไปรอจนฮอดบ้านจนไปฮอดบ้านนางน้อย จนไปฮอดบ้านแม่นางน้อยเด้อเมื่อนั้นนะจนไปฮอดบ้านแม่น้อยสิ่งที่ปู่เข้าไปหาคือปู่ทำท่าไปเบิ่งดวง เพราะว่าได้ยินข่าวว่าแม่นางน้อยเบิ่งดวงเก่ง นะ ปู่ก็ไปแต่งขันหา ปู่ก็ไปแต่งขันหาขอให้เพิ่นดูดวงให้เพิ่นก็สะเงิกนะเพิ่นก็ว่าห้วยเจ้านี่เป็นคนไม่เหมือนนี่ปู่ก็บ่ได้ว่านี่ไปแต่บังเอิญว่าตอนนั้น ปู่นาคเข้าหาปู่ เพิ่นก็เว้าภาษาเพิ่นพอแต่เว้าไปว่ามาอ้ายกับน้องไห้กอดกัน ร่างเฒ่ากับร่างหนุ่มอ้ายได้ร่างหนุ่มน้องได้ร่างเฒ่าไห้กอดกัน จนเป็นมิตรสัมผูกกันมาจนเฒ่าถึงมื้อนี้จนลูกหลานของอีแม่นางน้อยน่ะนางเตี้ยแน่นางใดนางกงแน่มาเป็นพี่เป็นน้องมาเป็นลูกเป็นหลานผู้นาคซึ่งอีแม่นางน้อยนั่น เพิ่นเสียแล้ว นะเพิ่นเสียแล้วเด้อเพิ่นเสียได้3 ปีแล้วล่ะมั้งพร้อมกันกับยายหมงจังไดน่ะก็จำบ่ได้มันโดนแล้วแต่ว่าเพิ่นก็ยังวนเวียนปนเปลี่ยนมาหาปู่นาคอยู่เพียงแต่แค่ว่าปู่นาคว่าปู่นาคบ่รับอีกแล้วเด้อเพราะว่าเอาแค่อ้ายเจ้าก็พอแล้วที่จริงแล้วเพิ่นสิให้ลูกสาวเพิ่นแต่ว่าลูกสาวเพิ่นยังมีวิบากกรรมเพิ่นก็เลยบ่รับ นั่นล่ะในการมันเป็นปาฏิหาริย์นะในการที่ปู่ไปเจอน้องสาว ซึ่งเป็นน้องสาวในสายนาค นะเพิ่นก็บอกไว้เบิดว่าเจ้าอยู่หันอยู่นี่อยู่นี่แต่ว่าปู่เป็นคนที่ไม่เคยใส่ใจเรื่องของพวกนี้ปู่ถือว่าผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเฮาเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาไว้จังปู่นาคนี่นะเพิ่นทำให้ปู่นี่ รู้จักคำว่า สิ่งลึกลับสิ่งปาฏิหาริย์มันมีจริง นะอยู่ดีๆปู่สิเป็นบ้าเลื่อยไปบ่ เลื่อยไปน้ำห้วยน้ำถ้ำน้ำพรมเขาไปนอนอยู่เมมเผาศพก็มีจนกระเป๋าเงินเฮียกระเป๋าเงินเสียก็มีอภินิหารเฮ็ดซอยหันสนิทสุดท้ายเลยนำไปหาซึ่งน้องสาวเพิ่น ก็ผูกพันกันมากับยายจนหักแพงกันมาเท่าสูงจนเพิ่นตายไปตายไปแล้วลูกหลานเขายังมาหมอบทองตอบขาเสเฮาอยู่นะเบิดสุผู้สุคนนี่คือสิ่งปาฏิหาริย์แล้วปู่ก็ได้นั่งประพฤติปฏิบัติธรรมมาจนฮอดมื้อนี้ก็ย้อนคำว่าปู่นาคนะเพราะฉะนั้นแล้วขอจบตอนพ่อน้องไว้นี่เท่านี้ก่อนเด้อขอให้พี่น้องป้องปายทุกคนติดตาม ก่อนจะได้มาเป็นปู่นาคเลยว่าปู่นาค EP 3ต่อไปEP นี่ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อสาธุ ช่วยเฮาพากันมาสวดมนต์หน่อยพะ
ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะนี่ก็เป็นประวัติ
2 โมงเช้า
พี่สองของปู่นาคเนาะค่ะ แอดกะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พร พารวยไว้เนาะค่ะ ลูกศิษย์ปู่นาคเด้อค่ะเด้อกะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ไว้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางดีๆเด็ดๆหรือว่าข่าวสารจากปู่นาคเขาเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงค่ะร่ำๆรวยๆ สวัสดีจ้า